เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 635 วิธีการรักษาที่น่าตื่นตกใจ รักษาหายแล้ว เมื่อเห็นซูเย่ยกมือทุกคนต่างผงะไปและมองที่จออย่างไม่เชื่อสายตา หายแล้วงั้นเหรอ บ้าจริงใช้เวลาไปแค่เท่าไหร่เอง แพทย์แห่งชาติยังรักษาไม่ได้เลยเวลาไม่นานซูเย่ก็สามารถรักษาหายได้ ซูเย่เจ๋งมาก ชาวเน็ตต่างตื่นตกใจ ณ สถานที่จริงแพทย์แห่งชาติและผู้สืบทอดสองคนที่อยู่ถัดจากซูเย่ต่างก็ตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียงรายงานของซูเย่ เป็นไปไม่ได้ สีจิ้งซานผู้สวมเสื้อเชิ้ตขาวและแว่นตาใบหน้าจริงจังร่างกายที่บอบบางของเธอสั่นเทาเล็กน้อยและแววตาของเธอเปี่ยมไปด้วยความไม่เชื่อ จางหย่งชางก็ผงะไปเช่นกัน ไม่หรอกแค่ชั่วโมงเดียวเอง เขากินอะไรเป็นอาหาร ทั้งที่คิดว่าการรักษาของเขาน่าจะส่งผลเร็วแต่คิดไม่ถึงว่าของเขาเพิ่งจะเริ่มเห็นผลแต่ซูเย่กลับรักษาหายแล้วมันเป็นไปได้ยังไง ซาหนิงหลี่เจิ้งเต้าโจอี้เหลียงและคนอื่นรีบไปยังห้องผู้ป่วยของซูเย่ทันที ทุกคนมาที่หน้าประตูห้อง ซูเย่เดินออกมา ปรมาจารย์หัวเอ่ยถามอย่างเร่งรีบรักษาหายแล้วจริงหรือ สายตาของทุกคนจับจ้องไปทางซูเย่ ซูเย่พยักหน้ารับ ทุกคนอดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกหนึ่งเฮือกแพทย์จีน10 คนผลัดกันเข้าไปตรวจสอบ เมื่อพวกเขาออกมาทุกคนมองที่ซูเย่ด้วยสายตาตกใจ รักษาหายแล้วจริงๆ ลู่ผิงอันมีสีหน้าตกใจมากที่สุดนี่คือคนไข้ของเขาเขาใช้เวลา7 วันในการช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัว 90% และอีก 10% ที่เหลือนั้นมันยากต่อการรักษาจริงๆแต่เด็กคนนี้ซูเย่ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวในการรักษา 10% ที่ยากที่สุดที่จะรักษาให้หายไป เขาไม่อยากเชื่อเลยหากไม่ได้เห็นกับตา เธอทำได้อย่างไร ลู่ผิงอันมองไปทางซูเย่และเอ่ยถามข้อสงสัยแทนทุกคน และในตอนนี้ช่องถ่ายทอดสดชาวเน็ตทุกคนต่างตกตะลึงเมื่อรู้ว่าซูเย่รักษาคนไข้ให้หายขาดจริงๆในตอนแรกพวกเขายังแอบสงสัยว่าจริงหรือไม่แต่เมื่อได้รับการยืนยันบนหน้าจอพลันปรากฏคอมเมนต์มากมายในทำนองเดียวกัน ซูเย่ยอดเยี่ยมมาก ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็จ้องไปที่หน้าจออย่างสงสัยว่าซูเย่จะตอบอย่างไร ภายใต้สายตาของทุกคนที่เปี่ยมไปด้วยความสงสัย ซูเย่อธิบายด้วยรอยยิ้มจริงๆแล้วบนพื้นฐานของการฝังเข็มขั้นพื้นฐานประกอบกับ 21 จุดฝังเข็มหัวเพื่อเร่งการไหลเวียนของชี่ในร่างกายของผู้ป่วยจากนั้นจึงรักษาให้ตรงจุด หลังจากการฝังเข็มผมพบว่าชี่ในร่างกายของผู้ป่วยไหลเวียนไม่เร็วพอดังนั้นผมจึงพยายามใช้ลวดทองแดงเป็นตัวนำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนชี่ในร่างกายของผู้ป่วย ในท้ายที่สุดปรากฏว่าการทำงานและการเปลี่ยนแปลงการไหลเวียนของชี่ในร่างกายผู้ป่วยได้รับการปรับปรุงอย่างมากในทันทีดังนั้นเขาจึงได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เขาเอ่ยตอบทุกคนจ้องมองไปที่ซูเย่ด้วยสายตาแปลกใจ เธอบอกว่าลวดทองแดงสามารถเร่งการไหลเวียนของชี่ได้ ลู่ผิงอันถามด้วยใบหน้าจริงจัง ซูเย่พยักหน้าและมองทุกคนอย่างสงสัยปฏิกิริยาของทุกคนดูร้อนใจแปลกๆ เมื่อเห็นซูเย่พยักหน้าผู้เชี่ยวชาญทั้ง10คนมองหน้ากันอย่างรวดเร็วและทุกคนต่างก็เห็นแววประหลาดใจในดวงตาของแต่ละคนอย่างชัดเจน นี่เป็นการค้นพบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการแพทย์แผนจีน ถ้าใช้ลวดทองแดงเพื่อเร่งชี่ได้จริงจะใช้กับจุดฝังเข็มอื่นๆได้หรือไม่ ลู่ผิงอันกล่าวขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ซูเย่จะตอบ แพทย์แห่งชาติหลายคนทนรอไม่ไหวจึงนำลวดทองแดงและเข็มมาเริ่มลองทันที พวกเขาต้องทดสอบด้วยตัวเองก่อนที่จะเชื่อสิ่งที่ซูเย่พูด ในห้องถ่ายทอดสดชาวเน็ตเห็นแพทย์แห่งชาติต่างกระตือรือร้นทำให้พวกเขารู้สึกสับสนเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทำไมดูตื่นเต้นจัง ฉันรู้สึกเหมือนพวกเขาเตือนมากกว่าเดินอีกใช่ลวดทองแดงเร่งชี่มันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอลวดทองแดงงอเป็นตัวนำที่ดีเยี่ยมของแม่เหล็กไฟฟ้าฟิสิกส์ตอนม.ต้นก็มีสอนเถอะ วิธีการรักษาของซูเย่น่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ ชาวเน็ตส่งคำถามมาอย่างงุนงง ไม่ใช่แค่น่าสนใจแต่มันคือน่าอัศจรรย์ คนในวงการแพทย์แผนจีนอธิบายในช่องถ่ายทอดสดให้คนที่ไม่รู้ การฝังเข็มด้วยลวดทองแดงสามารถเพิ่มชี่ได้ไม่เคยได้ยินมาก่อนในวงการแพทย์แผนจีน นี่คือวิธีการรักษาที่สอร้างขึ้น โดยซูเย่ ถ้าลวดทองแดงได้ผลอย่างที่เขาพูดจริงๆเช่นนั้นมันจะเป็นการค้นพบครั้งใหญ่ในวงการแพทย์แผนจีนในรอบพันปีที่ผ่านมา อะไรนะ มันยอดเยี่ยมขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่โกหกเราหรอกใช่ไหม เมื่อได้ฟังคำอธิบายนี้ชาวเน็ตถึงกับอึ้งไปเล็กน้อย พวกเขาเพิ่งดูการถ่ายทอดสดแต่พวกเขาไม่เคยคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการค้นพบใหม่ในวงการแพทย์แผนจีนในรอบพันปี นี่ถือเป็นหลักฐานยืนยันประวัติศาสตร์เลยใช่ไหม อีกอย่างซูเย่เจ๋งเกินไปแล้ว ผู้คนในวงการแพทย์แผนจีนต่างตื่นเต้นมากในขณะนี้ ขึ้นอยู่กับผลของความพยายามของแพทย์แห่งชาติทั้ง10คนแล้ว แม้ว่าจะไม่ได้ผล แต่วิธีการรักษาด้วย 21 จุดฝังเข็มหัวบวกกับลวดทองแดงนั้นแน่นอนว่าสามารถเปล่งประกายในวงการแพทย์แผนจีนได้หลายร้อยปี ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารีจะได้เห็นวิธีการรักษารูปแบบใหม่เกิดขึ้นด้วยตาของพวกเขาเองหากลวดทองแดงที่ซูเย่คิดค้นสามารถเร่งการรักษาได้จริง ก็จะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาด้านการแพทย์แผนจีนที่เป็นปัญหาด้านเวลาในการรักษาได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด และเป็นวิธีที่เห็นผลเร็วที่สุดจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกในวงการแพทย์แผนจีนอย่างแน่นอน เมื่อคนในวงการแพทย์แผนจีนทุกคนตั้งตาอนาคตที่สดใสสำหรับนวัตกรรมใหม่นี้ แพทย์แห่งชาติทั้ง10ท่านพยายามทดลองอย่างรวดเร็ว ไม่ได้ ฉันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน หรือว่าทำผิดวิธี ฉันพยายามอย่างระมัดระวังแต่ก็ไม่ได้ผลจริงๆ แพทย์แห่งชาติหลายคนขมวดคิ้วและส่ายหน้า ในตอนนี้เอง ปรมาจารย์หัวทำสำเร็จแล้ว ว่านเฉิงหยางเอ่ยขึ้นอย่างกระทันหัน พรืบทุกสายตาหันไปมองหัวเหรินเชิงที่กำลังยิ้ม ปรมาจารย์หัวยิ้มพลางพูดกับทุกคนในตอนแรกผลลัพธ์ของการฝังเข็มที่จุดฝังเข็มธรรมดาก็เหมือนกับพวกคุณ แต่หลังจากที่ฉันเปลี่ยนไปใช้ 21 จุดฝังเข็มหัวผลที่น่าอัศจรรย์มากก็ปรากฏขึ้นในตอนนี้สรุปได้ว่าลวดทองแดงประยุกต์ใช้ได้กับ 21 จุดฝังเข็มหัวและยังไม่มีความเชื่อมโยงกับการฝังเข็มแบบอื่นๆ เมื่อได้ยินเช่นนี้แพทย์แห่งชาติคนอื่นๆก็ทั้งประหลาดใจและผิดหวัง ประหลาดใจที่มันได้ผลจริงๆ ผิดหวังที่มันได้ผลไม่เต็มที่ เฮ้อ ลู่ผิงอันมองไปที่ซูเย่ถอนหายใจพลางกล่าวถ้ามันใช้ได้จริงเราสามารถมอบเหรียญแพทย์แห่งชาติให้กับเธอได้น่าเสียดาย แพทย์คนอื่นๆก็พยักหน้าเห็นด้วย แม้ว่าทุกคนจะรู้สึกว่าน่าเสียดายแต่สายตาของพวกเขาที่มีต่อซูเย่ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสายตาแห่งความชื่นชม ความสามารถในการสร้าง 21 จุดฝังเข็มหัวและความสามารถในการใช้ลวดทองแดงเชื่อมต่อกับ 21 จุดฝังเข็มหัวถือเป็นวิธีการรักษาที่ดีมากสำหรับวงการแพทย์แผนจีน หลายร้อยปีที่ผ่านมามีน้อยคนที่สามารถสร้างกลวิธีใหม่ๆขึ้นมาที่สำคัญที่สุดลวดทองแดงของซูเย่ช่วยนำทางพอวกเขาไม่จำเป็นว่ามีแค่เพียงการฝังเข็มเท่านั้นที่สามารถใช้ร่วมกับลวดทองแดงได้วันนี้เป็นเพียง เพราะเวลากระชั้นชิดพวกเขายังไม่ได้ทำการทดลองอย่างละเอียดพวกเขาเชื่อว่าอาจจะมีวิธีการฝังเข็มแบบอื่นที่มีผลหรือลวดทองแดงสามารถใช้ร่วมกับอย่างอื่นได้ ผู้สืบทอดคนอื่นๆที่ดูอยู่ข้างๆมองซูเย่อย่างละเอียดพวกเขาคิดไม่ถึงว่าเจ้าหมอนี่จะเก่งไม่เบาแต่ว่าคู่ต่อสู้ต้องเก่งกาจสิถึงจะน่าสนใจ ถ้าไม่เจ๋งพอตอนแข่งก็หมดสนุกหมดน่าสิ ผู้สืบทอดทั้ง9ยังคงมองไปที่ซูเย่ด้วยสายตาที่ไม่พอใจพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาเก่งมากเช่นกันและจะไม่มีวันแพ้ซูเย่ ทุกท่าน ปรมาจารย์ฮัวเหลือบมองซูเย่เขายืนขึ้นแล้วกล่าวกับทุกคนฉันขอยืมโอกาสในวันนี้เรียนเชิญแพทย์แห่งชาติ9ท่านผู้นำหน่วยงานต่างๆที่อยู่ที่แห่งนี้รวมถึงชาวเน็ตทั้งหมดที่กำลังรับชมถ่ายทอดสดเพื่อเป็นสักขีพยานร่วมกัน 21 จุดฝังเข็มหัวมี 12 จุดถูกสร้างขึ้นโดยซูเย่เพียงคนเดียวแม้ว่าเขาจะถือว่า 12 จุดนี้รวมกับ 9 จุดฝังเข็มหัวของฉันเสมอ แต่ 12 จุดที่เขาคิดค้นขึ้นเป็นการฝังเข็มที่สมบูรณ์แบบมากดังนั้นตั้งแต่วันนี้จะไม่มี 21 จุดฝังเข็มหัวมีเพียง 9 จุดฝังเข็มหัวและ 12 จุดฝังเข็มซูเท่านั้น นี่คือชื่อที่ถูกต้อง ทุกคนตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าวพวกเขามองไปที่ปรมาจารย์ด้วยสายตาประหลาดใจแล้วทุกคนพลันยกยิ้มรู้ทันปรมาจารย์หัววางแผนไว้ดีนัก นี่เป็นการช่วยปูทางให้ลูกศิษย์ของเขา ในเวลานี้เขากำลังบอกทุกคนรวมถึงผู้ชมทางช่องถ่ายทอดสดว่าความสำเร็จของซูเย่ในวันนี้ไม่ใช่เพราะฐานะแพทย์แห่งชาติของเขาแต่เพราะซูเย่คิดค้นขึ้นมาเอง ในอนาคตซูเย่สามารถไปตามทางของเขาได้เต็มที่ แพทย์แห่งชาติทั้ง9คนยิ้มและพยักหน้าแสดงความเต็มใจที่จะเป็นพยาน เมื่อมองไปที่ซูเย่รอยยิ้มของการยอมรับผุดขึ้นบนใบหน้าของทุกคน แม้แต่แพทย์แห่งชาติที่เข้มงวดเสมออย่างอวีเหวินเฟิงก็ยังแสดงความชื่นชมเมื่อเธอมองไปที่ซูเย่ ในเวลานี้พวกเขาทั้ง10ต่างถอนหายใจ คลื่นใหม่ย่อมแทนที่คลื่นลูกเก่า ขณะนี้ความคิดดังกล่าวแวบเข้ามาในจิตใจของบรรดาผู้ที่อยู่ในวงการแพทย์แผนจีนที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดเช่นกัน ซูเย่กำลังไปได้สวยในวงการนี้ ผู้อำนวยการโจอี้เหลียงรีบปรึกษากับแพทย์แห่งชาติทั้ง10คนอย่างรวดเร็วและประกาศเนื่องจากซูเย่เป็นคนแรกที่รักษาหายการรักษานี้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคะแนนจะถูกระงับก่อนและการรักษาต่อไปจะดำเนินการต่อ โดยแพทย์แห่งชาติว่านเฉิงหยางและแพทย์แห่งชาติหลี่ฉู สีหน้าของจางหยงชางและสีจิ้งซานดูไม่พอใจเล็กน้อยพวกเขาเป็นตัวแทนผู้สืบทอดของผู้เชี่ยวชาญแพทย์แผนจีนแต่ก่อนที่การแข่งขันของผู้สืบทอดจะเริ่มต้นขึ้นพวกเขากลับแพ้ซูเย่ไปแล้วซึ่งเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกเขา แต่แน่นอนว่าผู้สืบทอดคนอื่นจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแม้ว่าการรักษาจะถูกหยุดไว้ชั่วคราวแต่ดวงตาของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจเมื่อมองไปที่ซูเย่โดยเฉพาะสีจิ้งซาน เธอเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดของอวีเหวินเฟิงแพทย์แห่งชาติหญิงเพียงคนเดียวแม้แต่ในโรงพยาบาลเธอก็เป็นถึงผู้อำนวยการแผนกและผู้เชี่ยวชาญ เธอไม่คิดว่าทักษะทางการแพทย์ของเธอจะอ่อนแอกว่าซูเย่เพียงเพราะอีกฝ่ายสร้างกลวิธีการรักษาแบบใหม่ ไม่มีคะแนนก็ถือว่าไม่ใช่การแข่งขันที่แท้จริงในการแข่งขันผู้สืบทอดฉันจะชนะนายแน่นอน สีจิ้งซานจ้องมองไปยังซูเย่ด้วยสายตาไม่ยอมแพ้ ฉันยอมรับว่านายชนะการแข่งขันในครั้งนี้ฉันทำอย่างที่นายทำไม่ได้จริงๆแต่การแข่งขันของผู้สืบทอดนั้นแตกต่างออกไป ในเวลานั้นฉันจะทำให้โลกรู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผู้สืบทอดแพทย์แห่งชาติอย่างแน่นอนและฉันจะทำให้นายรู้ว่าความสามารถของฉันไม่ด้อยไปกว่านาย จางหย่งชางจ้องซูเย่ด้วยสายตาไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกัน อันดับต่อไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการแข่งขันของผู้สืบทอด โจอี้เหลียงกล่าวตอนนี้ผมจะประกาศกฎของการแข่งขัน การแข่งขันของผู้สืบทอดเป็นการรักษาผู้ป่วยเช่นกันและผู้ป่วย10รายได้รับการคัดเลือกเป็นการส่วนตัว โดยแพทย์แห่งชาติทั้ง10ท่านซึ่งจะไม่ต่ำจากมาตรฐานครั้งก่อน เมื่อถึงเวลาผู้สืบทอดทั้ง10คนจะทำการจับสลากเพื่อกำหนดผู้ป่วยที่จะรักษามีเวลา3วันในการเตรียมความพร้อม3วันจากนี้การแข่งขันเริ่มอย่างเป็นทางการ ในช่องถ่ายทอดสดชาวเน็ตทุกคนอดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึก ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานในศึกแพทย์แห่งชาติ งั้นมันต้องเยี่ยมมากแน่ๆมีแพทย์แห่งชาติเพียง7คนที่ทำการรักษาได้อย่างสมบูรณ์หากว่าไม่ต่ำกว่ามาตรฐานของแพทย์แห่งชาติในการคัดเลือกผู้ป่วยจริงๆอัตราการรักษาของ10ผู้สืบทอดจะเป็นเท่าใดคงไม่ใช่ว่าไม่มีใครสามารถรักษาหายได้เลยใช่ไหม ฉันรู้สึกว่าการแข่งขันน่าดูเพราะซูเย่ ฉันอยากดูแล้วคิดไม่ถึงว่ายังมีแข่งต่ออีก ทำไมต้องรอ3วันฉันรอไม่ไหวแล้ว เดิมทีเมื่อการแข่งศึกแพทย์แห่งชาติสิ้นสุดลงความสนใจของชาวเน็ตก็ควรที่จะสงบลงแต่ตอนนี้ทุกคนกำลังสนใจการแข่งขันของผู้สืบทอดเช่นกัน เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 636 ซูเย่ผู้จับได้แผนกสูตินรีเวช ผู้สืบทอดทั้ง10คนมองหน้ากันอีกครั้งใบหน้าของทุกคนเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและสายตาไม่ยอมแพ้ ในฐานะผู้สืบทอดความสามารถของพวกเขาย่อมต่างจากผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนจีนธรรมดาทั่วไป แม้ว่าความสามารถของซูเย่จะน่าทึ่งมากแค่ไหนและมันทำให้พวกเขาทั้งหมดรู้สึกกดดันมากเพียงใดแต่พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าพวกเขาด้อยไปกว่าซูเย่ พวกเขาก็มีวิธีการของตัวเองแต่ยังไม่ได้ใช้เท่านั้นเอง ซูเย่ อานอี้หานเอ่ยทักซูเย่ฉันเคยได้ยินอาจารย์พูดถึงนายมานานแล้ว และความสามารถที่นายแสดงในวันนี้มีพลังมากจริงๆฉันจะตั้งตารอการแข่งขันกับนาย ฉันด้วย จางหย่งชางยืนขึ้นและพูดกับซูเย่การรักษาเมื่อกี้ไม่นับคะแนนการแข่งของผู้สืบทอดในอีก3วันฉันจะหวังว่านายจะแสดงความสามารถที่ดีกว่านี้ออกมา ผู้สืบทอดอีก7คนก็ทักทายสู้เช่นกันและดูเหมือนว่าจิตวิญญาณการแข่งขันของทุกคนจะแข็งแกร่งมาก ในช่องถ่ายทอดสด เมื่อเห็นฉากนี้ชาวเน็ตก็มีความสุขในทันที นี่ยังเป็นการแข่งผู้สืบทอดอยู่ใช่ไหมทำไมฉันถึงคิดว่ามันเป็นการประลองราชาปีศาจกันล่ะ ฮ่าฮ่าซูเย่ดูเหมือนปีศาจตัวใหญ่จริงๆสมแล้วที่เป็นซูเย่เกมนี้ยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำแต่เขาถูกหมายหัวแล้วน่าสนใจมาก ทุกคนกล่าวหนักไปแล้ว ซูเย่ยิ้มและเอ่ยตอบผู้สืบทั้ง9คนเราทุกคนล้วนเป็นผู้สืบทอดและเรายังเป็นผู้ส่งเสริมและพัฒนาการแพทย์แผนจีนอีกด้วยฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีส่วนร่วมในการแข่งนี้ ภายใน3วันข้างหน้า ในท้ายที่สุดผู้ป่วยอีก2รายที่เหลือก็รักษาหายขาดอย่างสมบูรณ์ภายใต้การรักษาของว่านเฉิงหยางและหลี่ชูหลังจากทราบว่าผู้ป่วยอีก2รายที่เหลือได้รับการรักษาจนหายขาดชาวเน็ตก็รู้สึกว่าสมแล้วที่เป็นอีกฝ่ายเป็นแพทย์แห่งชาติ3วันต่อมา ห้องถ่ายทอดสดปิดลงชั่วข้ามคืนแล้วเปิดใหม่อีกครั้ง เวลาเช้าตรู่ก่อนที่การถ่ายทอดสดจะเริ่มขึ้นผู้ชมจำนวนมากก็เข้ามารอชมในช่องถ่ายทอดสดล่วงหน้าและจำนวนคนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตอนที่การถ่ายทอดสดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ จำนวนคนในห้องถ่ายทอดสดก็ทำลายสถิติอีกครั้งและแพลตฟอร์มที่มีจำนวนคนมากที่สุดมีถึงล้านคน ท่ามกลางความคาดหวังของทุกคนภาพหน้าจอช่องถ่ายทอดสดกระพริบเล็กน้อยต่อมาภาพก็ฉายขึ้น ซาหนิงพิธีกรประจำการแข่งขันและหลี่เจิ้งเต้าหัวหน้าทีมแพทย์แผนจีนปรากฏตัวต่อหน้าผู้ชมทุกคนอีกครั้ง สวัสดีทุกคนผมซาหนิงกลับมาแล้ว ซาหนิงพูดกับกล้องอย่างภาคภูมิใจและพูดด้วยรอยยิ้มว่าวันนี้กำลังจะเข้าสู่การแข่งขันของผู้สืบทอดแพทย์แห่งชาติหลังจากพักและปรับตัวมา3วันผมเชื่อว่าผู้สืบทอดทั้ง10คนได้ปรับตัวให้เข้ากับสภาพที่ดีที่สุดของพวกเขาแล้ว และตอนนี้หลี่เจิ้งเต้าผู้อาวุโสในวงการแพทย์แผนจีนได้ยืนอยู่ข้างผมแล้ว ระหว่างพูดก็มองไปทางหลี่เจิ้งเต้าที่ยืนอยู่ด้านข้างหัวหน้าหลี่ทักทายทุกคนหน่อยครับ สวัสดีทุกคนผมหลี่เจิ้งเต้าคนเก่าคนเดิมเองครับ หลี่เจิ้งเต้าเอ่ยพร้อมรอบยิ้มและโบกมือให้กล้องถ่ายทอดสด ในฐานะผู้อาวุโสในสาขาการแพทย์แผนจีนหัวหน้าหลี่ก็น่าจะให้ความสนใจการแข่งขันครั้งนี้เป็นอย่างมาก ซาหนิงถามว่าแล้วหัวหน้าหลี่แอบเชียร์ใครอยู่ หลี่เจิ้งเต้าไม่ได้พูดอ้อมค้อมแต่พูดอย่างตรงไปตรงมาผมเชียร์ซูเย่ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามความสามารถของผู้สืบทอดคนอื่นก็ไม่ได้ไปกว่ากันเลยในการแข่งศึกแพทย์แห่งชาติครั้งก่อนเน้นความมีเสถียรภาพ แต่คนหนุ่มสาวกลุ่มนี้ไม่แน่ว่าอาจจะน่าสนใจกว่านั้นผมเลยคิดว่านี้มันควรจะเป็นการแข่งขันที่น่าสนุกน่าสนใจกว่าการแข่งของแพทย์แห่งชาติแม้แต่ซูเย่ก็อาจจะไม่ใช่ผู้ชนะ น่าสนุกกว่าการแข่งรอบที่แล้ว ซูเย่อาจจะไม่ใช่ผู้ชนะ เมื่อชาวเน็ตได้ยินก็ยิ่งตั้งหน้าตั้งตารอชม ผู้สืบทอดเหล่านี้มีความสามารถเท่ากับซูเย่หรือไม่ แต่เมื่อคิดดูแล้วทุกคนล้วนแต่เป็นผู้สืบทอดของแพทย์แห่งชาติหากไม่มีความสามารถจะถูกเลือกเป็นศิษย์ปิดสำนักได้ยังไง สู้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  ตัวเอกของเรามาแล้ว ซาหนิงเอ่ยด้วยรอยยิ้มอันดับต่อไปขอมอบพื้นที่ให้ผู้เข้าแข่งขันหนุ่มสาวเหล่านี้ เมื่อเสียงจบลงกล้องเลื่อนไปที่ศูนย์กลางของพื้นที่ทันที ในเวลานี้ซูเย่และคนอื่นๆอีก9คนมารวมตัวกันที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่แตกต่างจากการแข่งแพทย์แห่งชาติคือมีเก้าอี้ไม้10ตัววางไว้และแพทย์แห่งชาติ10คนนั่งแยกกันทุกคนมองดูลูกศิษย์ของตนด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม บนสนามสีหน้าของทุกคนดูดีมาก ผู้สืบทอดทั้ง10คนมาพร้อมแล้วต่อไปเชิญคนไข้อีก10ราย คำพูดของโจอี้เหลียงดังขึ้น เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ผลักเตียงโรงพยาบาล10เตียงเข้าไปในห้องรักษาทันที ผู้ป่วยทั้ง10รายนี้ได้รับการคัดเลือกจากแพทย์แห่งชาติทั้ง10ท่านอันดับต่อไปขอเชิญแพทย์แห่งชาติทั้ง10ท่านตรวจวัดชีพจรของผู้ป่วยทั้ง10รายและบันทึกอาการของผู้ป่วย ขณะที่โจอี้เหลียงกล่าว แพทย์แห่งชาติทั้ง10ลุกขึ้นทันทีและเดินเข้าไปในห้องรักษาเริ่มตรวจคนไข้แม้ว่าผู้ป่วยทั้งหมดจะได้รับการคัดเลือกจากพวกเขาแต่เนื่องจากเป็นการแข่งขันจึงเป็นเรื่องปกติที่จะตรวจผู้ป่วยอีกครั้งอย่างละเอียด ใช้เวลาที่ปรมาจารย์ทั้ง10กำลังตรวจอาการผู้ป่วยอีกครั้งให้ผมได้พูดถึงกฎการแข่งขันของผู้สืบทอดครั้งนี้ โจอี้เหลียงประกาศการแข่งขันครั้งนี้ต่างออกไปผลลัพธ์จะได้รับจากการวินิจฉัย โดยแพทย์แห่งชาติทั้ง10ท่านหลังการรักษาและทำการประเมิน แน่นอนว่าผู้สืบทอดจะได้วินิจฉัยผู้ป่วยแต่ละรายด้วยเพื่อที่พวกเขาจะได้ทราบสภาพของผู้ป่วยแต่ละราย ในเวลานั้นใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับผลลัพธ์สามารถร้องเรียนได้ เมื่อได้ยินกฎผู้สืบทอด10คนพยักหน้ารับรู้ แม้ว่าดูเหมือนว่าการแข่งขันประเภทนี้ไม่มีกฎเกณฑ์การให้คะแนนที่เด็ดขาด แต่จริงๆแล้วเป็นการแข่งขันที่เข้มงวดที่สุดเพราะไม่เพียง แต่เผชิญกับการแข่งขันของฝ่ายตรงข้ามทั้ง9เท่านั้นแต่ยังต้องเผชิญกับการทดสอบของปรมาจารย์ทั้ง10ท่านด้วย แน่นอนว่าพวกเขาไม่กลัวทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ ภายใต้การจับตามองของทุกคนที่เกิดเหตุและผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดแพทย์แห่งชาติทั้ง10ท่านเสร็จสิ้นการวินิจฉัยอย่างรวดเร็วและจดบันทึกเวชระเบียนของผู้ป่วย10ราย เมื่อดูข้อความที่บันทึกโดยอาจารย์แพทย์แผนจีนและมองดูผู้ป่วย10รายที่นอนอยู่บนเตียงอีกครั้งชาวเน็ตทุกคนที่กำลังดูการถ่ายทอดสดก็ตกตะลึงในทันที ไม่เพียงแต่กังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้ป่วยแต่ยังกังวลเกี่ยวกับผู้สืบทอดทั้ง10คนอีกด้วย ผู้ป่วยเหล่านี้อาการแย่มาก ฉันหวังว่ายาจีนจะช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่อาการแบบนี้มันยากเกินไปจริงๆเมื่อดูบันทึกของแพทย์แห่งชาติความยากนั้นพอๆกับตอนแข่งศึกแพทย์แห่งชาติเลยผู้สืบทอดจะรักษาได้จริงหรือ ด้วยเสียงของความคาดหวังและความสงสัยของทุกคน การจับฉลากเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการตามคำสั่งของโจอี้เหลียง พนักงานได้ถือกล่องกับลูกปิงปอง10ลูกพร้อมหมายเลขมาและใส่ลงในกล่องต่อหน้าทุกคน ผมขอจับก่อนนะครับ ชายชาวเผ่าเหมียววัย40 ปีเดินออกไปแล้วพูดด้วยรอยยิ้มการสืบทอดของเรานั้นยากมากแม้ว่าฉันจะแก่แล้ว แต่เวลาที่ฉันก็เรียนมาก็ไม่ได้มากไปกว่าคนอื่นๆฉันหวังว่าทุกคนจะไม่คิดว่าฉันรังแกผู้เยาว์หรอกนะ ระหว่างพูดก็จับลูกปิงปองขึ้นมาจากกล่องทันทีแล้วหันหน้าเข้าหากล้อง หมายเลข7ชาวเน็ตต่างตกตะลึงดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ป่วยที่ปรมาจารย์หัวเลือกมา ทุกคนขึ้นไปจับสลากทีละคน เมื่อถึงตาของซูเย่เขาก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อจับหมายเลข หมายเลข1ขณะที่เขาหยิบลูกปิงปองออกมาทุกคนก็ตกตะลึง หมายเลข1แม้แต่โจอี้เหลียงมองอย่างตกตะลึง ผู้ป่วยในห้องหมายเลข1คือผู้ป่วยที่อวีเหวินเฟิ่งเลือกมาและเป็นผู้ป่วยแผนกสูตินรีเวช ชาวเน็ตก็เห็นเช่นกันและช่องถ่ายทอดสดก็พลันมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที บ้าจริงซูเย่สวยชิบเขาได้แผนกสูตินรีเวชจริงๆเหรอ 55จับสลากได้สูตินรีเวชชูเย่จะรักษายังไงดูเหมือนเขาจะไม่เคยรักษามาก่อนโชคของซูเย่ช่างเหลือเชื่ออะจริงๆ5555 ซูเย่เองก็ยังตกตะลึงเล็กน้อยผู้ป่วยของแพทย์แห่งชาติที่เก่งด้านสูตินรีเวชอวีเหวินเฟิง ถ้าเป็นโรคทั่วไปก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นโรคประจำตัวเฉพาะทางของผู้หญิงมันก็คงมีความน่าอึดอัดใจอยู่บ้าง แล้วอีกอย่างเขาแทบไม่เคยรักษาด้านสูตินรีเวชเลย ปรมาจารย์หัวที่นั่งอยู่ไม่ไกลก็อดขมวดคิ้วไม่ได้คนไข้ของอวีเหวินเฟิงคงไม่ใช่โจทย์ง่ายๆเขาค้นพบระหว่างการวินิจฉัยว่าผู้ป่วยทางนรีเวชคนนี้มีโรคเยอะมากและก็รักษาไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อในซูเย่แต่เนื่องจากตั้งแต่เขาเริ่มเรียนแพทย์แผนจีนซูเย่แทบไม่เคยได้รักษาผู้ป่วยทางสูตินรีเวชมาก่อนเลย ในสถานการณ์นี้อีกฝ่ายจะรักษาผู้ป่วยได้อย่างไร เขาอดที่จะกังวลใจแทนซูเย่ไม่ได้จริงๆเมื่อจับฉลากเรียบร้อยหมดแล้วกล้องก็หันกลับมาที่ซาหนิงพิธีกรของการแข่งครั้งนี้ สวัสดีครับทุกคนผมกลับมาอีกแล้ว ซาหนิงยิ้มและหันหน้าไปทางกล้องแล้วพูดตามบทในที่นี่ผมขอบอกคุณก่อนว่าคราวนี้การแข่งขันของผู้สืบทอดจะแตกต่างจากการแข่งขันศึกแพทย์แห่งชาติ ครั้งนี้ในระหว่างการถ่ายทอดสดการแข่งขันของผู้สืบทอดเราจะไม่ใช้การแบ่งหน้าจอออกอย่างที่เคยใช้อีกต่อไป แต่จะเป็นการเตรียมช่องถ่ายทอดสดอีก10ช่องสำหรับผู้สืบทอดทั้ง10คน 1ช่องถ่ายทอดสด1ผู้สืบทอดเมื่อคุณเข้าไปในช่องถ่ายทอดสดุลยังสามารถเห็นแพทย์แห่งชาติผู้เป็นเจ้าของไข้อธิบายให้ทุกคนฟังได้ แน่นอนว่าห้องถ่ายทอดสดหลักของเรายังคงมีอยู่แต่จะไม่ชัดเท่าช่องถ่ายทอดสดักสวรรค์ตวนดังนั้นทุกคนที่อยากดูถ่ายทอดสดแบบคมชัดสามารถรับชมได้ด้วยตัวเองแน่นอนคุณยังสามารถเลือกเปิดช่องที่แห่งภาพรวมทั้งหมดได้ ชาวเน็ตต่างรู้สึกแปลกใจมาก แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะมีห้องถ่ายทอดสดให้เลือกถึง11ห้องแต่เป็นเพราะแพทย์แห่งชาติมาช่วยอธิบายด้วยตนเองต่างหากโอกาสแบบนี้ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆโดยเฉพาะนักศึกษาแพทย์แผนจีนทุกคนนี่เหมือนเป็นหลักสูตรแนะแนวอย่างมืออาชีพ สำหรับชาวเน็ตทั่วไปก็มีทางเลือกมากขึ้น ผู้ที่ชอบชูเมิ่งเสียสามารถกดเลือกช่องของชูเมิ่งเสียได้ผู้ที่ชอบเซี่ยชิงเสียนก็สามารถเฝ้าดูเซี่ยชิงเสียนได้หรือผู้ที่ชอบซูเย่ก็สามารถดูซูเย่ได้ ทุกคน refresh หน้าการถ่ายทอดสดอย่างรวดเร็วและแน่นอนว่ามี10รายชื่อปรากฏบนหน้าการถ่ายทอดสดและแต่ละชื่อก็คือลิงก์ช่องถ่ายทอดสดแยกของแต่ละคน ทุกคนคลิกที่ชื่อบุคคลที่พวกเขาต้องการดูอย่างรวดเร็ว